ผมว่าลูกมันใหญ่กว่าหอยแครง อรรถรสมันดีกว่า ดูดิ เนื้อมันเต็มเอียดเลย เห็นเขาทำคลิปทำกินหอยแครงลูกใหญ่ๆอะ น่าอร่อยมากเลย แต่ผมไม่ชอบหอยแครงนะ
พวกเขาไม่ไหวถูกไว้แล้ว
ผมชอบหอยครางอะดูดิ ลวกสดๆ ลวก5 วิ
จู่ๆเธอก็ขี่ม้าออกไปเลย คนตามไปนะ
แฟนผมเป็นคนทำไว้เมื่อวาน
ปล่อยเธอไป ไอ้พวกเฮงซวยมองไม่เก่งแต่จะซ่า
ครับผมหยุด ช่วงนี้บ่มีงานครับ โอ้ โอ้โห มาได้ปีกครับผม ใครวะเนี่ย อ๋อ สบายดีก็น้อง มาได้ปีกพะเยาเจ้า นึกว่าไผ่ อ๋อ นึกออกอ่ะ สบายดีเจ้า ปีไประยองมันนะน้อง ลอม ใช่งานปีอยู่ระยองอ่ะ อยู่ปลวกแดงอ่ะ ลูกน้องปีอยู่ปุ่นอ่ะ ลูกน้องปีอยู่ปลวกแดงอ่ะ ละลูกน้องบรรยากาศหนึ่งงานบ่ค่อยมี